สวัสดีครับพอลลี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
มื้อนี้ก็มาตามในทางเลข รวมน้อยพอลลี่เนาะกับเลขชุดเจาะนะครับก็ถือว่าผลงานดีมาเรื่อยๆนะช่วงนี้นะครับพี่น้องก็ไว้ใจได้เยอะเนาะอืมทีนี้เขาก็เล่นเลขรวมนะครับ
ครับครับ
แล้วก็สิมี เจาะ ลาสตาร์แล้วก็ชุด ยอดนิยมของฮานอยปกติ เนาะพอลลี่เนาะแต่ว่าช่วงนี้พวกชุดสามน้อย
ครับครับ
อันยอดนิยมเขาดีช่วงนี้นะครับ เขาน้อยหนึ่งก็คุ้มแล้วนะครับ แต่ว่าเขาเขาลองก็เศร้า เย็บบูนา
ค่ะ ถ้าเราบูหน้ามันหมด <chuckles> แม่นแล้วเนาะ
<laughs> ผู้มีทุนก็ซื้อต่อได้ว่าไปยังนะผู้ว่ามีทุนถึงแล้วก็เศร้านะครับ
ครับ
เอามาชมผลงานว่านครับพอดีเขาตัวใด
อืม ไอ้ชุดร่วมครับ
อืม อ่าชุดร่วมเขา
เอาตัวใดตุ้ย
ศูนย์หกเนาะ
รวมเข้า ศูนย์หก
นะครับ ตัวนี้เด้อนะครับ
พี่วีไอพี
เขาก็ว่าว่าเดี๋ยวซีหนึ่งแบบๆเขาอยู่
เอาไว้ที่ เอาเห็นลาวสตาร์ครับ
ฮะ
ฮะ
มาเข้าลาว
เดี๋ยวได้เบียดกัน เพราะก็เห็นซีหนึ่งนี่แมนอีหลีพี่น้องซีหนึ่งเขาของ วีพี่อยู่ว่านเนาะ
ลาว
ครับครับ
อ่าเนี่ยครับกับซีบี ซีหนึ่งนะครับกับศูนย์หกเนาะพอดีเนาะ
ครับ
เป็นชุดร่วมเขาเด้อนะครับวอลลี่จะว่าพอลี่ไปจับให้ นะแต่ว่าในตัวมันมีเลยนะพอลี่
ครับครับ
อ่าตามนี้นะครับ
ส่วนมากเพิ่นสิเอาไปจับเองเดะชุดนี้ได้ยินคนเว้าหลายคนอยู่
ครับ เนี่ยเขาจะจับเองละอ่ะเอาลงเลยพอลี่นะครับ อ่ะเบียกไปเป็นตีเบียก พอลี่เบียก เอานะพอลี่เนี่ย ชุดลาสตาร์เนาะ
ครับครับ
โอ้เสียดายนะครับบ่ได้จับให้บ่ถึงเนาะพอลี่เนาะ
เสียดายที่ว่าครับ
เฉพาะกิจมีสามห้ากับหกสามนะครับบ่ได้จับให้นะครับ
จับ จับบ่ได้ จับออกมาบ่ได้ก็คือกันล่ะครับ อันเอฟ
อืม
ซี ก็ได้
ครับผมบางที่มันก็
บางทีก็ได้ บางทีก็บ่ได้คือกัน
อ๋อบ่จะจับหลายเนาะจับสี่ตัวเนาะ
ครับครับ
อืมเอาลงเลยพอลี่ ครับมาเบิ่งชุด ยอดนิยม
ชุดยอดนิยม
ตัวได้เขาแน่นะ
เอามาเป็นช้าๆแต่เอาที่เราเป็นหยังน่ะคือเร็วดี
อ่ะเดี๋ยวนำโชว์ดีๆสักกันก็ได้อ่ะนะ
ถอยลงใต้นิดหนึ่ง
ยอดนิยมเนี่ยเขา สองหนึ่งเนาะพอลี่เนาะ
ครับครับ
อืมเขาสองหนึ่งหนึ่งสองเลยนะครับ มันออกตัวกลับเนาะ นี่ครับมาเบิ่งนะเห็นไหมนะครับสองหนึ่ง ตัวนี้นะครับเนาะ
ให้สังเกตว่าพ่อใหญ่ลีเอามาแต่ไสว่าซั่นให้เหลียวเบิ่งตัวสีแดงๆหกตัวด้านข้างนะครับ
เอาออกตัวกลับ ครับผม
นั่นสิอยู่ในนี่ไหมใช่ไหมนั่นเด้
เออ เอาเอาลงไปเลยนะครับ เอาบานนี้นำมาโชว์ตัวเลขเขานี่นี่นำโชว์ตัวเจ้ามัน
อ่า
เขาเจ้าว่ามันเบิ่งยาก
มันเบิ่งยากว่าติ
อืมมันดิ้นมันดิ้นไปดิ้นมาเจ้า สื่อเขาเจ้าปวดหัวนะ
มีสิบเจ็ดมีสิบเจ็ด
เออ ว่าเขาแยกกันตัวถือแยกตัวถือไว้ต่างหากเอาตัวตัวถือเอาไปเมียนเอาไปฟังอื่นเออมันต้องมางงนั่นล่ะ เพราะว่าเขาบริหารเดียวเออของให้ง่ายในการบริหารตัว อ่ะขออนุญาตเด้อครับกำลังปรับปรุง เอฟ ซี ขอมาหรือว่าเป็นอย่างหนึ่งเขาโชว์ได้ก็ได้นะ แต่ว่าสองตัวเขานี่บ่ อ่ะ
ครับครับ
อืมช่วงนี้กำลังปรับปรุงตามคอมเมนต์ เอฟ ซี คอมเมนต์มาบ่ได้อันนั้นพอแก้ไขได้ก็จะพยายามปรับปรุงกัน เนาะพอลี่เนาะ
ครับครับ
อืม สิง่ายต่อการมองเห็นนะครับ อืม
มองมันบ่บังนี่ล่ะ
เออ
ยังสิเดี๋ยวเห็นเหมือนสุทาง
เออนั่นแหละเกมนะครับ โอ้ยที่คอมเมนต์มาว่า ล่มมันดิ้นนะนะมันดิ้นมันมันเห็นแต่เขาเจ้าเบิ่งว่าเลขว่าชัดเออ
ตาลาย มันตาลาย
เลขว่าชัดเนาะนะครับ ครับเอาบอลลี่โชว์ชุดร่วมมาเลยครับบัด ชุดร่วมนี่ไม่ยากเนาะ
ชุดร่วมของวันที่ยี่สิบแปดครับ
เอาไม่ตัวยานไม่ยังเนี่ย
มีลาวสมีลาวสตาร์เฉพาะกิจกาชาด ห้าสองสามศูนย์จับคู่สามห้าศูนย์สองสองสามห้าศูนย์ พิเศษปกติ วี ไอ พี แปดสามห้าหกจับคู่ห้าแปดหกสาม สามห้าแปดหกเบิ้ลแปดแปดหกหกเด้อค่ะ
เท่านี้แหละจ้า
จบแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยทุกคนคือมีเท่านี้ค่ะคือว่าสันเนี่ย มันนี่คือว่ามี
แค่นี้เด้อค่ะยังว่า
เออมีบ่มัน
เสียงเบาโพด
มีจ้ะ
นอกกันแล้วบ่ได้ยินเนาะ
มีอยู่บ่ได้ยิน
เออจะแล้วว่าหยุดจึกที่เสือกับเป็นนางเลยงงนะ
อันนี้อันนี้ก็ได้ยินคือจังหมอรวยได้ยิน
แต่จน
อ้าวคือสิว่าบ่มี
แต่จนงงเอาเงี้ยนี่ก็หยุดที่เสือจึกจึกที่เสือนะ
แค่นี้เด้อค่ะให้ว่า เพิ่นบ่ได้ยินข้างนอก
เอานะครับแสดงว่าเขาหูหนวกสองคน เอาบัดนี้พอลี่โชว์ชุด ชุดร่วมเนาะชุดเจาะเออชุดเจาะ
ชุดไอเจาะ
ขอรักสตาร์เนาะ
ของเล่าสตาร์เฉพาะกิจกาชาด
นี่ยังสินะแม่เออเห็นว่ามันก็สิว่าง่ายขึ้นเรียบว่านะนะครับว่า
เอาขึ้นได้ยกแล้วนี่
มันบ่มันบ่เห็นทางเทิงเนาะ
ดิ้นนะ อ่าตามนี้ได้นะครับ
พยายามยืดข้อให้มันทอกันกับเพื่อนนี่
ก็สิมี
พวกมันทอย
ลาสตาร์หน่อยก็มาต้องหาเดี๋ยวพอลี่
อ่า
<laughs> เอามีหาหาหาเด้อนะครับ
ฟาดก็ต้องหาหลาย
เพิ่นมักจังซี่เนาะมื้อนี้แต่ชุดลาสตาร์เด้อนะครับสามตัว
อ่า
ส่วนจับสองตัวศูนย์ห้าเจ็ดห้า สองห้าเจ็ดสองครับเด่นสองเนาะ
อ่า
เด่นสองเด้อนะครับแต่ว่าเลข เลขสามตัวเพิ่นให้มาต่อหาเลยนะครับเอาเฉพาะจิตนะครับ สองศูนย์เจ็ดนะครับเลขสามตัวเด่น เด่นสองนะครับ จับให้หาสองเจ็ดสองศูนย์ห้าสามศูนย์นะครับ เด่นสองนะครับตามนี้ ส่วนกาชาตินะครับให้มาหกสามสอง เด่นสามนะครับ จับให้หกเก้าสองเจ็ดสามเก้าเจ็ดสามเนาะ แบบนี้เลยพี่น้องดีว่าบัดนี้บ่ค่อยดิ้นเนาะพอลี่เนาะ
ครับครับ
ดูดีกว่าเก่าอยู่ อ่ะเอาลงเลยครับเดี๋ยว เอาชุดยอดนิยมมาเลยพอลี่วันนะ
แล้วก็มันหยังมันดิ้น
อืม ยอดนิยมเนาะมา
แล้วก็มันดิ้น มันปลิวมันตาลาย
อืม ตาล่าคือจะว่า
ชุดยอดนิยม
อืม
ชุดยอดนิยมกำลังมาดีได้มาซุมือเลยช่วงนี้
อืม เขาก็ได้แล้วเขาก็หยุดเนาะพอลี่เนาะ
ฝนตกลิ้น
ครับ
ระยะให้คิดว่ามีทุนก็เล่นยาวไปก็ได้ ให้ผู้ทุนหน่อยก็
ชุดยอดนิยมครับ
อืมผู้ทุนหน่อยก็ เออขึ้นยังไงเออได้ละ
ลงลงมาเลย <laughs> ลงอีกนิดนึง
ฮะ
มันไปอยู่กับหม้องหัวของตัวมันน่ะ
อืม
เอาลงอีกนิดนะ
อืมของกระเรียนไทยตรงของปังมากันดอก ฮะตามนี้ได้นะครับ เอาพิเศษเนาะ สองสองหนึ่งเด่นหนึ่งเลยนะครับ จับให้สองสองสามเก้าสามหนึ่งเก้าศูนย์นะครับ ส่วนปกตินะครับ แปดหกหนึ่งเด่นหกนะครับ ห้าแปดหนึ่งแปดแปดหก สิบเจ็ดนะครับอืม ส่วน วี ไอ พี เนาะ สี่สามแปดเด่นสองนะครับ จับให้หนึ่งสี่ สามสองสิบสองสี่เจ็ดนะครับให้เขาอยากจับสามตัวจับตัวนี้ได้นะครับตัวแดงนะนะครับจับยังไงเนาะพอลี่เนาะ
ครับครับ
เด่นเขาเห็นได้ชัดเจนนะครับหนึ่งเสียคือดาวแดงเนี่ยคือเป็นเด่นนะครับ นี่เด่นทั้งสามคู่นะครับส่วนพี่น้องมอมักน้องพอลี่จับเองได้นะครับอืม สามน้อยกำลังมาแรกเนาะพอลี่เนาะ
ครับครับ
บางเข้าบางข้างกับเขาสองเนาะ
บางครั้งเข้าสองครับครับแม่น
บางข้างกับเขาหนึ่งนะครับ บางอากาศจะว่าเขาเล่ก็เป็นไปได้กันแต่ว่าพี่น้องก็
แต่ว่าช่วงนี้มันยังมาบ่ทันอันนั้นเดะเออ
เขาดีเขาดีบ่ค่อยลุ้นเลยเนาะ
ครับ
แต่ว่าถือว่าไอ้มันตัวหนึ่งแล้วก็ พักไว้นะครับก้อนสี่เหลี่ยมนึงก็เล่นพิเศษก่อน แนะนำเล่นพิเศษก่อนนะพอลี่เนาะ
ครับ
เดี๋ยวฝากไปซื้อไปเวิร์ดนะครับพิเศษพอถือกันจะค่อยตามต่อ ตั้งว่าเปียง
ครับหาเพิ่นมีในใจแล้วว่า
เออ
มาหาตัวจับใส่เอาหกตัวแดงๆเด้อครับเด้อ
ครับ อืม ว่านเจ็ดแปดอยู่นี่เนาะอยู่พี่พี่ไปออกอยู่ปกติก็มีว่าน
ครับครับ
เสียดายอยู่เอาพี่น้องพูดน้องดูดูเพิ่นก็เก่งไม่นานดอก
ครับ
เนาะพอลี่นะ
แม่นๆ
อืม
เพิ่นเพิ่นเจียงก็เฮาพุ่นเนาะซุมซื้อเลขลาวก็ได้
เดี๋ยวคอยจับเอาแล้วหาเอาเด้อนะครับ มันก็มีบางครั้งกับ ให้จับตัวหนึ่งไปออกอีกวีหนึ่งวีหนึ่งออกวีหนึ่งก็มี
แม่น
เออพ่อใหญ่หลอดเขาเจ้าโอนเงินเพิ่นสิดีใจไหมเนี่ย
อืม
<laughs> อยากให้ทายเมียเนาะ
เออ พอลอยแล้วก็แม่นเด้แต่ว่า ปัญหาว่าอัน
นี่ลาว
บางคนเพิ่นก็เก่งเพิ่นก็เล่นตัวกันปิดเป็นเนาะอืม อ่ะวันนี้โชว์อีกครั้งหนึ่งครับ
ครับ
ชุดร่วมเด้อนะครับอืม ตามนี้นะครับชุดร่วมแคปหน้าจอไว้จะไม่ได้พลาดโอกาสครับ อ่ะชุดลาวสตาร์เขาเรียกว่า
ลาวสตาร์
อืมครับถอยออกเอ้ยยกออกก็ได้ไม่ตุ้ยอ่า ตามนี้เด้อนะครับ อ่าวันนี้ชุดเจาะ ปกติครับ อืม ก็ต้องฟาดพี่น้องนะครับเพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นตาไล่กันมา <laughs> เอาแต่คอยเห็นดีๆไป เวลา เอาจากสิบยี่สิบนาทีก็เลยจ้ะ
อืมเอาหยังหลาย
<laughs> เอาตามนี้ครับเอา เอฟ ซี มันต้องไปจมนะว่าไล่หูไล่ตานะ
เฮ็ดจั่งใดก็บ่ถูกใจติ เอฟ ซี
อ่ามันก็ไล่ดีแล้วดินแฟบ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 ไปเนาะ
<laughs>
เออเสียงไข่ด้วยเนาะพอลี่เนาะ
ครับครับเข้าท่าแล้วบัดนี้
ว่าดินมันก็อยู่ง่าย อ่าให้โชคให้มันเนาะพอลี่ขอบคุณพอลี่หลายเด้อนะครับที่แบ่งปัน ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี เนาะขอบคุณหลายๆครับ
อ่า
อืม
อ้าว